ก็สวัสดีกันทุกท่านครับเราอยู่ในรายการ MrGotTH นะครับ วันนี้ผมจะมาดริฟรถเล่นๆนั่นแหละ ช่วงนี้ก็ไม่ลงคลิปเท่าไหร่เพราะมันมันอะไรอะติดกิจกรรมรับน้องอะไรพวกเนี้ย วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วของการรับน้องก็ทำอะไรเสร็จหมดแล้วให้ของขวัญน้องเรียบร้อยแล้วใบ้คำคำใบ้ผมก็เป็นใน DK อะไร Drift King อ่ะผมจะ drift ตรงไอ้ ที่ประจำผมนะครับเป็น ปั๊มน้ำมันข้างบนสุดเลยเลย ข้างบนสุดผมจะ drift ด้วย Huracan นะครับ ชื่อชื่อในเกมมันชื่อ Huracan นะ ไม่รู้ชื่อจริงมันชื่ออะไรนะครับ ผมเรียกว่าแลมโบตำนานนะครับ ขอไปกับเสียงลมเข้านะครับ ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เปิดไมค์พูดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าจะอะไรอะ drift ส่วนมากก็ drift แล้วก็เปิดเพลงแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมหน่อยแล้วกัน Discord ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่เล่นเกมนี้ประมาณสี่สามหรือสี่วันเนี่ย ฝีมือ drift การ drift ผมเนี่ยจะตกไหม เวลาอัดตอนนี้ก็มาก็ ประมาณสักสี่สี่ทุ่มสามทุ่ม มันเลยเงียบหน่อยเลยอัดได้สะดวก นี่ที่ไรฝนตกทุกทีเลยดิ ไม่ชนไม่ชน Discord ก็ เงียบเลย Discord ผมอะ Discord ปิดไมค์ขับก็เงียบเลยชื่อแก๊ง ไม่ชนไม่ชนสวยไม่ตกเขา ข้อดีของการฝนตกก็ ถนนลื่น drift ง่ายดีครับถ้าเกิดใส่ยางแดกอะ นี่ความรู้สึกผมนะ เออไม่ชนเว้ยไม่ชน ตรงนี้ไม่ต้องกดเบรกแล้วครับ ให้ drift ไปเลยถ้าเกิดกดเบรกความไอ้นี่ อัตราความเร่งมันจะไม่ถึง การเร่งความเร็วมันจะไม่ถึงนะ จึ๊บ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ drift ได้ดาวเดียวเนี่ยผมจะ drift ไปตรงที่ประจำแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ซื้อยังไม่ได้ซื้อจอยพวงมาลัยครับ ไม่ซื้อจอยพวงมาลัย ถ้าเกิดซื้อจอยพวงมาลัยน่าจะ drift ดีกว่านี้มั้ง ขออภัยกับการที่ผมพูดไปชัดนะเพราะผมไม่ได้พูดนานนะ โอ้โอ้ชนชน ล้างรถซะหน่อย โคลนเต็มเลย ที่ฝุ่นติดรถ ฝีมือฝีมือตกไปเยอะเลยเนี่ย หลังจากที่ไม่เล่นมาประมาณสักสามวัน สามวันแค่สามวันเอง รีบไปเลยเดี๋ยวฝีมือกลับเองเอามั้ง อืมไม่ชนฉีดนิดนึง เฉียดเฉียดเฉียดเกือบชน ใครที่สนใจเข้าแก๊ง MidMilesClub ก็ เข้าได้นะครับทักแชทส่วนตัวผมมาก็ได้ในเฟซนะครับมันมีอยู่ วันนี้สมองมันก็เบลอๆหน่อยนะ ไม่ได้พูดนานไม่พูดหน้ากล้องนาน การบ้านยังไม่ทำเลยเนี่ย เหมือนมาบ่นปัญหาชีวิตแล้วก็ดิฟรถไปด้วยอะ แล้วก็เลี้ยวขวานี่เป็นทางใหม่ผมไปเจอทาง drift ใหม่คือทางนี้นะ ทุกคนอาจจะเห็นคลิปคลิปไปแล้ว drift ไอไอเซเว่นอะ แต่ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไรนะ Premiere Pro เนี่ย ใครรู้วิธีปรับภาพให้ชัด ก็บอกคอมเมนต์ได้นะครับปรับภาพให้ชัดครับ ผมใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ที่ปรับภาพให้ชัดนะครับ ช่วยบอกผมหน่อย ผมปรับเป็น โฟร์ เค แล้วมันก็ไม่ชัดอยู่ดีนะ เฉียดเฉียดเฉียดไปชนด้วยไปชน แล้วก็จะเบรกยูเทิร์นไป ยูเทิร์น โอ้ชนชน อันนี้ก็เลี้ยวไปเลยหักเลี้ยวไปเลยหักเลี้ยวยาวๆสำหรับคนเล่นจอยน่าหักง่ายอยู่ เรียบร้อยชนไปอย่าง เกมอื่นผมก็ไม่ได้เล่นนะเนี่ย เล่นเด็กอยู่เกมเดียวเกมเนี้ย เพราะสเปคมือถือมันไม่ไหวจะเล่นไดโซอะไรก็ไม่ได้เกมกระตุกอีก เอาง่ายๆเครื่องกากมือถือผมกากเล่นไม่ได้ต้องไปเล่นในคอมแทน ในคอมก็มีอยู่เกมเดียวที่เล่น เฮ้ยตำรวจตำรวจแม่งขับซิ่งจังวะ โอเค เกือบชน นั่งดูผม drift อย่างเงี้ย ใครมือว่างก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คนละคนละหนึ่งไลค์นะครับ กด subscribe แล้วกดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ นี่คำนี้เลยไม่ได้พูดนานเลย ตั้งแต่ช่องเก่านู่น ทุกคนอาจจะสงสัยว่าช่องเก่าผมชื่ออะไร ชื่อช่องหัวตัน Channel นะครับ ช่องช่องอะไรเป็นช่องสำหรับเที่ยว ตอนนี้ก็ ไป search ก็ไม่เจอแล้วเพราะผมลบไปแล้วนะครับ ปกติช่องนั้นมันชื่อ MrGot เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ที เอช นะครับ ตอนแรกผมก็ จะเอาเป็น อะไรอะทำเกี่ยวกับเกมนะ ไปมากลายเป็นเที่ยวเฉยเลยนะครับ ไม่รู้เพราะเพราะอะไรนะครับ เพื่อนผมน่าจะรู้นะ ว่าทำไมผมถึงปิดช่องนั้นแล้วมาทำช่องนี้แทน เพราะผมมาสายเกมไม่ใช่สายเที่ยว เกมเมอร์ เห็นมันมีเกมเข้ามาใหม่ในเกม Need for Speed Mobile ก็รอเล่นอยู่ เห็นมีหลายคนเล่นแล้วก็ไม่รู้มันหรือเปล่าว่ามาคอมเมนต์ด้วยครับถ้าเกิดมัน มันผมก็จะเล่นนะ หักศอกเลี้ยวไม่ต้องเบรก เฮ้ยเฉียดเฉียดไม่โดนไม่โดน โดนแม่งเลย ปกติผมจะตรงไปนี่จะเลี้ยวขวาแทนนะครับเพราะมันเป็นทางดิฟทางใหม่นะครับ ทุกคนเลยสงสัยว่าทำไมผมถึง มาพูด บรรยายอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากจะทำแนวแบบ cast เกมมั่ง แบบอะไรพูดไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยพวก cast เกมเขาน่าจะทำแบบนี้กันมั้ง ช่องผมทำเกี่ยวกับเกม mobile และ พี ซี เลยครับ พี ซี และคอมนั่นแหละ ช่วงนี้เกม mobile ก็ทำไม่ได้ไม่ค่อยทำหรือไม่ก็ทำไม่ต้องทำเลยมั้ง เกม mobile ทำไม่ได้แล้ว คอมไม่ใช่ มือถือมันไม่มือถือมันไม่แรงนะสเปคมันไม่แรงต้องมาเล่นเกมในคอมแทน ผมก็รอ CarX Street อยู่เนี่ย CarX Street พี ซี เห็น trailer มาแล้วนี่ รูปตัวอย่างมาผมก็รออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย มีสองเกมที่ผมจะอัดลงช่องมี CarX Street ในคอมนะ แล้วก็ Party Animal ไป search ดูใน Steam นะครับ Party Animal เครื่องเรียกฮอกซอก แหมเอ้ย เนี่ย เอ็น พี ซี เกมนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ เราจะเลี้ยวมันจะเบรกก่อนกระทันหันไม่ให้เราไม่ให้เราเลี้ยวนะครับ มันมี mod สำหรับแบบอะไรอะลบ ลบพวกรถ เอ็น พี ซี นี้พวกได้ ลบรถไอ้พวก เอ็น พี ซี เนี่ยพวกเนี้ยมันมีนะ mod อะ แต่ผมไม่โหลดหรอก รถมันโล่งเกินไปเวลาอัดคลิป แล้วก็เราจะไม่ไม่มีทักษะด้วยในการหลบรถอะถ้าเกิดลบออกหมดอะ ทักษะในการหลบรถเนี่ย เออเออเออแหกโค้ง ตอนนี้ตาสายตาผมก็แม่งก็เริ่มมัวแล้วนะ เพราะมันดึกมากแล้วนะ เหตุผมที่ผมมาอัดคลิปตอนคืนก็คือมันเงียบดีนะครับ ถ้าเกิดอัดตอนวันตอนวันหรือตอนเช้าอะไรพวกเนี้ยตอนเช้าผมตื่นไม่ทันหรอก ตอนวันคงตื่นไม่ทันเหมือนกันแหละผมจะว่านั่งอัดตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนะครับ ถ้าเกิดอัดตอนช่วงนั้นช่วงบ่ายกับช่วงเย็นเนี่ย เสียงหมามันจะมีนะเสียงเสียงรถมันหนวกหูนะครับ แล้วโปรแกรมนี้มันมันมีระบบตัดเสียงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ผมก็เพิ่งใช้นะโปรแกรมเนี่ย Premiere Pro เนี่ย มีพี่ในในกลุ่มแนะนำมา ไม่ใช่ Premiere Pro แล้วผมก็ไม่รู้ด้วย Premiere Pro แม่งอยู่ในเครื่องตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยกดไปใช้เลย โปรแกรม Photoshop ด้วย Photoshop ไปไหนต่อเลี้ยวซ้ายแล้วกัน ใครที่สนใจมา drift ในกับผมทำคลิป drift อะไรพวกเนี้ย ก็ ทักมาใน Facebook ได้ครับ มีอยู่ใต้ลิงก์ description นะครับ จบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ผมต้องไปหัดขับรถจริงแล้วล่ะ มาฝึกในเกมก่อนค่อยไปฝึกของจริง โอเคครับ เจอกันบายครับ